ไว้พบกันพรุ่งนี้นะคะเจ้านาย เสียงหวานใส ยังดังล้อเลียนมาก่อน ที่เธอจะก้าวขึ้นรถเก๋งสีขาวสะอาด แล้วขับออกไปจากที่แห่งนั้น เมื่อมองจนรถเก๋งของใครอีกคน ไปจนลับตาแล้ว ภาวิตา จึงเดินไปอย่างด้านหลังของบริษัททันที นี่เป็นขั้นตอนที่เราจะใช้รับมือกับพวกมันใช่ไหม ทันทีที่เธอเดินมาถึง เธอก็เห็นชายฉกรรจ์ชุดดำ จำนวนหนึ่ง ยืนพูดคุยกันอยู่ แต่ดูเหมือนชายเหล่านั้น จะไม่เห็นการมาของเธอ ภาวิตา จึงรีบหลบเข้าไปยังมุมมุมหนึ่ง พลางบันทึกเสียงของคนกลุ่มนั้นเอาไว้อย่างรอบคอบ แล้วนายท่านจะทำยังไงกับคุณพิมานต่อไปล่ะครับ ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น ภาวิตา จึงหันมองชายคนหนึ่ง ซึ่งดูแล้ว น่าจะเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนี้ อย่างไม่คลาดสายตา ฉันจะค่อยๆทำให้มันตายใจอย่างช้าๆสิ แต่คราวนี้มันน่าจะไม่ปล่อยให้พลาดนะครับนาย คราวที่แล้วฉันยังทำให้มันล้มละลายได้ ทำไมคราวนี้ ฉันจะทำให้มันตายไม่ได้ล่ะ มันเป็นศัตรูคู่แค้นของฉัน มันทำให้คนในประเทศของเราไม่ยอมเคารพฉัน ต้องทำให้มันได้รู้ ว่าใครเนี่ยใหญ่สุด แล้วนายจะให้ผมทำยังไงล่ะครับ ตอนนี้แกก็ทำแค่งาน กับมันไปก่อนตามปกติ ก่อนที่มันยังไม่รู้หรอกว่าแกเป็นคนของฉัน ครับนาย แล้วอย่าแสดงพิรุธให้มันจับได้เชียวล่ะ ถ้าแผนการของฉันล่มเมื่อไหร่ ฉันเอาแกตายเป็นคนแรกเลยนะ เสียงออกคำสั่งแกมขู่เบาๆ ได้ครับนาย คนเป็นลูกน้องเอ่ยตอบ แต่เดวิดไม่ทันมองเห็นสายตาอันชิงชังของชายผู้นี้เลย เอาล่ะ แยกย้ายได้แล้ว คนร่างสูงออกคำสั่ง ก่อนจะเดินออกไปอย่างเงียบๆ ฝันไปเถอะไอ้เดวิด แกนั่นแหละที่ต้องตาย และสมบัติทั้งหมดจึงต้องตกเป็นของฉัน รวมถึงยายผู้หญิงมาเฟียคนนั้นด้วย แล้ววันหนึ่ง ฉันจะไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างของแกอีกต่อไป เมื่อบ่นพึมพำกับตัวเองจบ ชายผู้นั้นก็หันไปพยักหน้ากับชายฉกรรจ์อีก สามสี่ คน ที่ยืนอยู่ข้างๆเขา ก่อนที่จะพากันเดินไป เมื่อสังเกตเห็นว่าไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นแล้ว ภาวิตาจึงค่อยๆย่อง ออกมาจากที่ซ่อนของเธอ แต่แล้ว พรึบ ใครคนหนึ่งโผล่มาทางด้านหลัง แล้วจับตัวเธอไว้ ใครอะ ภาวิตารีบวาดมือไปที่เข็มขัด และชักปืนออกมาอย่างรวดเร็วตามสัญชาตญาณของเธอทันที อย่าครับนาย ชายคนนั้นรีบใช้มือปัดกระบอกปืนของเธอทันที อ้าวแดน มาได้ยังไงน่ะ แล้วทำไมทำแบบนี้ ฉันไม่ได้เป็นคนร้ายสักหน่อย เธอถามอย่างสงสัย ก็นายท่านนะครับ ให้ผมสำรวจบริเวณหลังบริษัท และผมก็มาพบว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ผมก็ไม่นึกว่าเป็นนายน้อยนี่ครับ เขาเอ่ยบอก พร้อมกับปล่อยมือจากร่างของเจ้านาย ที่จริงแล้วก็ไม่ใช่ฉันหรอก ฉันก็มาเจอคนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน เธอเอ่ยบอก พลางสบตากับลูกน้องของเธอ เอาล่ะ เราแยกย้ายกันตรงนี้แล้วกัน อย่าเพิ่งบอกอะไรคุณพ่อ เดี๋ยวฉันจะบอกท่านเองนะ เมื่อเอ่ยจบ เธอก็รีบผละออกจากตรงนั้นทันที หนูไปไหนมาล่ะยายพลาว ทำไมวันนี้กลับค่ำขนาดนี้ลูก พี่มานที่นั่งอยู่ที่โซฟาในห้องนั่งเล่น เอ่ยถามบุตรสาวของเขา หนูไปธุระมาค่ะ แล้วนี่คุณพ่อทานข้าวหรือยัง เธอตอบบิดาพลางเอ่ยถาม ยังเลยลูก ก็พ่อรอลูกนั่นแหละ นึกว่าหายไปไหนมา เดี๋ยวหนูมีเรื่องที่จะพูดกับคุณพ่อด้วยนะคะ ไว้ทานข้าวเสร็จแล้วค่อยคุยกันนะคะ เธอบอกกับบิดา ฮันก็ไปทานข้าวกันได้แล้ว แม่บ้านคงจะจัดโต๊ะอาหารเสร็จแล้วล่ะลูก เขาชวนบุตรสาว ก่อนจะเดินไปยังห้องอาหารทันที ทางด้านภาวิตา เธอไม่ได้เดินตามบิดาไป แต่เธอเลือกที่จะเดินไปอย่างชั้นบนของห้องนอน ก่อนจะจัดการธุระ และลงมาร่วมรับประทานอาหารค่ำกับบิดาของเธอทันที หนูมีอะไรจะคุยกับพ่อละลูก พี่มารถามหลังจากที่ทานอาหารเย็นเสร็จแล้ว หนูไปพบเดวิดมาค่ะ หลังจากที่เขาฟังบุตรสาว เขาก็ต้องเบิกตาค้างทันที หนูไปพบมันได้ยังไงแล้วที่ไหน ยังไม่ต้องตกใจหรอกค่ะคุณพ่อ มันไม่ทันเห็นหนูหรอก แต่หนูมีอะไรจะให้คุณพ่อฟังด้วยนะ เธอเปิดคลิปเสียงทั้งหมดให้บิดาของเธอได้ฟัง ปัง เมื่อฟังจบ เขาจึงตบโต๊ะทำงานเสียงดัง ไอ้อาเธอร์ พี่มารคำรามออกมาเบาๆ มันเป็นใครล่ะคะคุณพ่อ ลูกน้องไอ้เดวิดน่ะ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเครียด เขารู้ตัวแล้วว่าคราวนี้ เขาเจอคู่แค้นทั้งสองด้านแล้ว พี่มารมีสีหน้าหนักใจ แต่ปิดไว้ไม่มิด ซึ่งมันไม่ได้รอดพ้นสายตาของบุตรสาวเลย แล้วพ่อจะทำยังไงต่อล่ะคะ เธอเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงจริงจัง พ่อต้องรีบทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่พวกมันจะมาเล่นงานเรานะลูก เขาบอกแค่นั้น ก็หยิบโทรศัพท์ แล้วเดินออกจากห้องทำงานไปทันที โดยปล่อยให้บุตรสาวนั่งอยู่เพียงลำพังในห้องของเขา แกว่างหรือเปล่า ฟาริด เมื่อรับสาย เขาจึงเอ่ยถามทันที เอ้า พี่มาร มีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ ใช่นิดหน่อยน่ะ มีอะไรหนักใจหรือเปล่าล่ะเพื่อน ลูกสาวฉันก็ทำงานอยู่กับนายนี่น่ะ ทำไมไม่ปรึกษาลูกสาวฉันล่ะ หนูสายังเด็กเกินไปน่ะ เขาลากเสียงยาว ถึงเธอจะยังเด็ก แต่ฉันเชื่อนะว่ายายสาน่าจะช่วยแกได้อยู่นะ แต่ฉันมีเรื่องใหญ่เกินไปน่ะ เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟาซิสได้ฟัง ฮะ ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ เมื่อฟังดังนั้น ปลายสายเองถึงกับตกใจไม่น้อย ฉันจึงได้บอกไง ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เกินไปสำหรับหนูสาน่ะ แล้วอีกอย่าง เธอไม่ได้เรียนวิชาป้องกันตัวหรืออะไรมาเลย ถ้าฉันจำไม่ผิดอะนะ จริงสิ ฮั่นฉันฝากให้ลูกสาวแกสอนให้ยายสาด้วยละกันนะ ได้นะมันได้ แต่ฉันต้องการคนสักสองร้อยคนน่ะ เรื่องนั้นนายไม่ต้องห่วง ฉันจัดการให้ได้ หลังจากที่พูดคุยธุระกันเรียบร้อย พี่มานจึงกดวางสาย และเดินกลับเข้าไปในบ้านของเขา และเดินไปยังห้องทำงานของเขา แต่ไม่เห็นบุตรสาวแล้ว เขาคิดว่าเธอคงขึ้นไปห้องนอน จึงไม่ได้ไปปลุกแต่อย่างใด